สวัสดีค่ะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่ท่านผ่านมาเห็นคลิปนี้ เป็นพลังงานไพ่เป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาครูบาอาจารย์ ที่คุ้มครองตัวท่านหนุนดวงให้มาเจอนะคะ หยุดฟังนะคะเผื่อเป็น guideline ก็ได้นะคะไพ่อยากบอกเรื่องอะไรกับท่าน มีเรื่องราวอะไรปาฏิหาริย์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับท่านบ้างนะคะ อาจารย์จะเลือกไพ่มาให้ท่านสักหกใบนะคะ เรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นหกใบนะคะ หยิบกันสดๆตรงนี้เลยนะคะ หกใบค่ะ เรื่องราว ที่จะเกิดขึ้นค่ะ โอเค ครบแล้วค่ะ พลังงานไพ่ใบที่หนึ่งค่ะ ได้ไพ่ The Hermit นะคะ เป็นพลังงานไพ่โอ้ ไพ่ Major ติดกันสองใบเลยนะคะไพ่ The World นะคะ แล้วก็ไพ่ The Hermit ค่ะ ไพ่ The Hermit เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเทวดา ครูบาอาจารย์ปู่ฤาษีก็ได้นะ หรือองค์ไหนก็ได้ที่คุ้มครองตัวท่าน เพราะไพ่ใบนี้สื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายเลขเก้าดาวพระเกตด้วยนะคะ คุ้มครองดวงชะตา ถือตะเกียง เปิดนำทางแสงสว่างแห่งชีวิตท่าน เปิดดวงให้ท่าน เปิดสิ่งดีพลังงานดีๆกำลังหมุนเข้ามาค่ะ ลักษณะเห็นไหมคะหมุนเข้ามา เข้ามาที่จะโอบล้อมตัวท่าน ให้ท่านอิ่มเอมมีความสุขรับพลังงานแห่งความสำเร็จค่ะไพ่ The World บางท่านอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์นักวิชาการ นักบัญชี หรือเกี่ยวข้องกับการเดินทางเกี่ยวข้องกับ สถานพยาบาลการดูแลคนแก่คนชรา เกี่ยวข้องกับ ออนไลน์ก็ได้ด้วยนะคะ ปังมากๆค่ะ ตอบโจทย์ในเรื่องของเงินค่ะ และถ้าแปลความรักก็แปลว่าคนทางไกล คนที่หยุดการติดต่อหรือนิ่งๆไป ตอนนี้เขาคิดได้แล้วค่ะ เขาคิดถึงท่านมาก เขากำลังที่จะเดินทางกลับมาหาท่าน หรือถ้าอยู่ไกลกันมากๆ ก็อาจจะแปลว่าวิดีโอคอล มาคุยกับท่านเลยก็ได้นะคะ โอเค พลังงานใบถัดไปนะ เป็นพลังงานไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ ความสุขค่ะ ความสุขที่คุณจะได้รับบางท่านก็เป็นรักต่างวัยเนาะอายุต่างกันมากๆอยู่ แต่ก็มีความรู้สึกรักกันและคิดถึงกันละค่ะตอนนี้นะคะ หรือท่านจะได้โอกาสดีๆในเรื่องงานก็ได้ มีงานเข้ามาใครว่างงาน ใครนิ่งๆเฉยๆอยู่ต่อไปจะ active แล้วค่ะ มีงานเข้ามาแล้วค่ะ เพราะไพ่ใบถัดไปเป็นไพ่งานนั่นเองนะคะ เป็นพลังงานเจ็ดไม้นะคะ พลังงาน ธาตุไฟค่ะ ความ active ความที่ท่าน เขาเรียกว่า alert แล้วค่ะ ตอนนี้อยากทำโน่นอยากทำนี่ เพราะว่าอะไรหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนั่นเองดวงขาขึ้นค่ะนะคะ ดูไพ่ใบถัดไปค่ะ พลังงานไพ่ใบถัดไปเป็นไพ่ ราชินีพระจันทร์อ่าเนี่ยจริงๆท่านอยู่ใน โหมดของความรู้สึกแบบเกี่ยวข้องกับธรรมะเกี่ยวข้องกับการรู้ เอ่อเขาเรียกว่าไม่ถึงขั้นบรรลุอะไรนะคะแต่อย่างน้อยอ่ะเข้าใจสัจธรรมชีวิต เข้าใจการวางตัวเข้าใจการที่จะอยู่ในสังคมในโลกใบนี้แบบไหนแบบมีความสุข นะคะอาจารย์มองว่าท่านไม่ยึดติดค่ะเพราะไพ่ใบนี้ไงคะ บางครั้งท่านก็มีความรู้สึกอยู่คนเดียวก็มีความสุขอ่ะจะมีใครหรือไม่มีใครท่านก็อยู่ของท่านได้แต่ถ้ามีคนอยู่ด้วยก็ยิ่งจะดีแต่จริงๆแล้วท่านก็มีคนอยู่ด้วยค่ะเพราะเป็นไพ่แห่งความมั่นคงจริงๆใครโสดจะเจอคู่ที่เป็นคู่สร้างคู่สมได้แต่งงาน แต่ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วอ่ะนั่นแหละเขาก็เป็นคู่บุญคู่บารมีที่จะส่งเสริมอยู่กันจนแก่เฒ่าอยู่ด้วยกันดูแลกันตลอดไปได้นะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความรักที่ดี หรือถ้าเป็นเรื่องงานท่านก็อยู่จนเกษียณไพ่ใบนี้อยู่ไปได้เรื่อยหรือธุรกิจท่านก็มั่นคงแล้วอยู่ที่ท่านเลยว่าจะขยับขยายไหม เพราะไพ่ใบนี้บางครั้งท่านก็พอเพียงอ่ะ เนี่ยมีไพ่ The Hermit มีความแบบเหมือนอยู่แบบพอเพียงไม่ได้แบบเออเขาเรียกว่า หาเรื่องอะไรมาแบบทำให้ตัวเองปวดหัวท่านอาจจะอยู่โหมดชอบปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระซะมากกว่าอาจารย์มองนะถ้าเป็นความรักท่านก็จริงใจกับเขาแต่ท่านก็ไม่หึงหวงไม่แบบเออฉันจะต้องยึดครองใครอ่ะมันก็ไม่ใช่ท่านไง นี่แหละดวงท่านนะคะ ถ้าคิดว่าใช่ กดน้อมรับกดไลค์กดแชร์ออกไปเป็นการเปิดดวงคุณให้คุณมีความสุขเหมือนที่ไพ่ขึ้น สุข ในสไตล์คุณนั่นแหละค่ะขอให้โชคดีค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ